อะไรเป็นตัวกำหนดราคาเศษเหล็กวันนี้ พร้อมแนะวิธีตรวจสอบฟรี หากคุณต้องการหารายได้จากการขายเศษเหล็ก การได้ราคาที่สูงที่สุดเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับต้นๆ โดยปัจจัยที่กำหนดราคาเศษเหล็กมีอยู่ด้วยกัน สี่ ประการ นั่นคือ อุปสงค์และอุปทาน ปัจจุบันเศษเหล็กกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าการซื้อขายไม่ต่างจากสินค้าประเภทอื่น ดังนั้นอุปสงค์และอุปทานจึงสามารถกำหนดราคาขึ้นลงในแต่ละวันได้ ยกตัวอย่าง หากเศรษฐกิจชะลอตัว ความต้องการเศษเหล็กจะลดลง ส่งผลต่อราคาที่ลดลง และหากเศรษฐกิจมีการเติบโต ราคาย่อมสูงขึ้นเช่นกัน สถานที่รับซื้อเศษเหล็ก สถานที่ตั้งของตัวแทนซื้อขายเศษเหล็กสามารถส่งผลต่อราคาได้เช่นกัน เช่น ศูนย์กลางของภาคอุตสาหกรรม ย่อมมีความต้องการใช้เศษเหล็กมากกว่า หรือบางสถานที่มีผู้ซื้อมาก ผู้ขายเศษเหล็กน้อย ก็อาจจะได้ราคาสูงเช่นกัน ปริมาณเศษเหล็กกำหนดราคา ปริมาณเศษเหล็กจำนวนมาก ก็มีโอกาสต่อรองราคาได้เช่นกัน โดยทำข้อตกลงกับร้านรับซื้อว่า คุณจะมีเศษเหล็กจำนวนมากอยู่ในมือ คุณจะกลายเป็นลูกค้าคนสำคัญในทันที เกรดของเศษเหล็ก เศษเหล็กยังมีการจำแนกประเภทและเกรดต่างๆกันไป ซึ่งส่งผลต่อราคา หากคุณต้องการได้ราคาที่ดีที่สุด ควรปรึกษากับร้านรับซื้อว่าต้องการสินค้าประเภทใดและชนิดใดที่จะให้ราคาได้ดีกว่ากัน อย่างไรก็ดี ราคาตลาดจะเป็นตัวกำหนดราคาเศษเหล็กที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นรายวัน ดังนั้นการรู้ว่าราคาเศษเหล็กวันนี้มีราคาเท่าใดจึงมีส่วนสำคัญต่อรายได้ของคุณ ซึ่งทางบริษัทเหล็กน้ำเซ้งจำกัดโกดังกิ่งแก้ว มีบริการตรวจสอบราคาเศษเหล็กรายวัน แบบไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถสอบถามราคาเศษเหล็กวันนี้ได้หลายวิธี ดังนี้ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด เก้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ สอง ไลน์ ไอ ดี แอท น้ำเซ้งสตีล หรือเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ น้ำเซ้งสตีล ดอท เยลโล่เพจเจส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เมทัลสแครป ขีด ไพรซ์